สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งจากแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดจะเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้า สำหรับวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดมื้อนี้คือเป็นแนวทางวันแรกของเดือนเนาะสำหรับแนวทางฮั่งเส็งของเฮาเนาะจ้ะฮั่งเส็งหุ้นนี่เคอีคือเป็นวันแรกของเดือนวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดจะเป็นแนวทางวันสุดท้ายของสัปดาห์จ้ะเพราะมื้อนี้เป็นวันศุกร์เนาะจ้ะเอาก่อนสิไปรับชมแนวทางฮั่งเส็งของวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดแต่เดี๋ยวมาเบิ่งผลของเดือนสิบกันก่อนจ้ะ วันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิบ สำหรับฮั่งเส็งเช้าบ่าย เดือนเก่าผ่านไปเดือนใหม่ก็เริ่ม อ่ะเริ่มต้นเดือนใหม่จ้ะ สำหรับวันที่สามสิบนี้วันที่สามสิบเอ็ดนี้ฮั่งเส็งรอบเช้าเด่นไปที่หนึ่งศูนย์วิ่งลูดผลของรอบเช้าจะบนคือหก สี่สองล่าง เจ็ดแปดอ่าพลาดไปเนาะ ของเฮามีหนึ่งสองศูนย์สองเข้ามาสี่สองสำหรับสี่ของเฮาก็คือหนึ่งสี่ศูนย์สี่เข้ามาสี่สอง สำหรับสี่สองของเฮาอยู่ รอบบ่ายรอบบ่ายตรงๆมาออกรอบเช้าแต่สำหรับตัวประกบคู่อย่างที่เคยบอกไปแล้วจะตัวเด่นวิ่งรูดของเฮาสามารถมาได้ทั้งเช้าและก็บ่ายจ้ะตัวประกบคู่คือกันจ้ะ สามารถมาได้ทั้งเช้าและก็บ่ายเพราะว่าเด่น สูตรตัวเดียวกันสำหรับตัวประกบคู่เช้าบ่ายจ้ะเช้าบ่ายเนาะจ้ะแต่ว่าอันนี้คือแอดจอยแยกรอบให้เนาะ โอ้โหมาสลับเนาะจ้ะ สี่สองตรงๆเลยมาเช้าสำหรับรอบบ่ายห้าสี่วิ่งรูดพ้นของรอบบ่ายนี่คือพลาดไปจะพ้นคือเจ็ดสามสามเบิ้ลมาเลย ล่างสามหนึ่งสำหรับสามหนึ่งของเฮาแนวทางตัวประกบคูณก็คือสลับเนาะจะมือนี้แนวทางสลับเนาะเศร้ามาบ่ายบ่ายไปเศร้าเนาะจะหนึ่งสามสามหนึ่ง อยู่เศร้ามาออกบ่ายโอ้โหถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านได้สลับนี่ถือว่าปังเนาะมือนี้ อ่าสำหรับมือนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจะถือว่า สถิตินี่ถือว่าโอเคเดินดีอยู่เนาะช่วงนี้สำหรับแนวทางฮั่งเส็งเนาะจะวันที่สามสิบเอ็ดผ่านไปมือหนึ่ง เอาสำหรับวันที่สามอ่าวันที่หนึ่งจากขอโทษขออภัยหลายวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดมื้อนี้ ตามรุ่นกันใหม่จากกับแนวทางเดือนใหม่วันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดจากแนวทางของเฮาสี่ปังหรือบ่อันนี้ก็ รอรุ่นอีกที่หนึ่งละค่ะนอกจากจากได้ก็ให้ระเบิงไว้เป็นแนวทางจากแนวทางมีเข่ามีรุดจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้า ถ้ามักถ้าชอบก็จังคอยตามเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบก็คือปล่อยผ่านได้จ้า วันนี้ให้ไปที่เด่นโอ้โห อ่ะลืมเบิ่ง เมื่อวานเบิ่นโผล่มาสามสามมือนี่แนวทางของเราก็คือติดเบิ่นเลย ได้เลขชนจ้าแนวทางฮั่งเส็งมือนี่ค่อนข้างอันตรายนิดหนึ่งเด้อจะขอบอกไว้นิดหนึ่งเพราะว่าถ้ามาในลักษณะนี้คือโอกาสถ้าจับได้ก็คือปังถ้าจับบ่ได้โอกาสพลาดก็ค่อนข้างสูงนิดหนึ่งเด้อจ้าอันนี้คือแนวทางของแอดจอยเด้อจะบอกไว้ก่อน สำหรับ บางเถื่อบางข้างถ้าเด่นมากอาจจะจับคู่ผ่านไปถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้จ้าขอให้มาปังๆละกันเนาะ รอบเช้ากับรอบบ่ายมื้อนี้คือชนจ้าเจ็ดชนหกชนจ้า อ่าถ้ามักถ้าชอบเบิ้ลเจ็ดเจ็ดหกหกติดไว้ด้วยละค่ะเนาะมื้อนี้ชนกันค่ะพูดเบิ้ลเบิ้ลโผล่มาแค่มือเดียวมื้อนี้คำนวณ ได้เลขชนเลยเจ็ดเจ็ดหกหกเช้าบ่ายสำหรับตัวประกบคู่ไอ้จอยจับให้คือกันอ่ะ สิมาเบิ้ลหน้าหรือสิมาเบิ้ลหลังหรือสิมาเลขห้ามอันนี้ พิจารณากันเบิ่งจะสำหรับสามตัวบน เมื่อวานนี่ออกเจ็ดแปดเนาะ เจ็ดสี่เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งตามด้วยเจ็ดหกคู่เด่น สำหรับหกจ้ะ อ่าหกสี่ หก สอง หกสาม หกหนึ่ง หกแปด สำหรับเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดรอบบ่ายแอดจอยจับคือคู่อ่าจับกูอาจสิคือกันจ้ะสำหรับตัวประกบคู่อ่ะ ถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้จะไซวิ่งไซรูดของเฮาจ้ะ เจ็ดสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดสี่ ต่อด้วยเจ็ดหก ว่าที่สีมาเจ็ดแปดตัวเดิมเมื่อวานนี้อีกเนาะสามารถเจ็ดแปดตัวเดิมกับเขาวิ่งรูดไปตัวละ หกหนึ่ง หกสาม หกสอง หกสี่ ต่อด้วยหกแปดตัวประกบคู่รอบเช้าระบายเมื่อนี่คือจับคู่ให้คือกันเบิดเลย พอได้เด่นชนเราจะได้เด่นตัวเดียวกัน สำหรับตัวเน้นจ้า รอบบ่ายเบิ้ลเจ็ดเจ็ดหกหกอ่ะแอดจอยขออนุญาตติดเบิ้ลไว้ด้วยราคาเนาะเจ็ดเจ็ดกับหกหกเนาะจะพอ ชนกัน เกินไปเนาะแต่ทั้งเจ็ดเจ็ดทั้งหกหกเสาบ่ายเนาะชนกันทั้ง เด่นเสาเด่นบ่ายสองตัวเลย อ่าเน้นไปที่เบิ้ลหกหกละกันจะรอบ บ่าย สำหรับ หก หก แปด หก สองบางเถื่อบางครั้งก็เบิ้ลถ้าเบิ้ลมากกับบ่ฮู้ว่าสิมาตัวใดเด้อจ้ะ บางเถื่อบางครั้งแนวทางของแอดจอยนี่คือบัวสิเป็นหุ้นนิเคบัวสิเป็นหุ้นฮั่งเส็งบัวสิเป็นแนวทางฮานอยจ้ะบางเถื่อบางครั้งคำนวณได้เบิ้ลอีกตัวเขาก็ไปเบิ้ลอีกตัว โดยเฉพาะแนวทางฮานอย บางเถื่อบางครั้งค่ะมาตัวที่ คำนวณได้เลขชน หกสอง หกหนึ่งเจ็ดสองกับ เจ็ดหกเบิ้ลเจ็ดเจ็ดหกหกรอบเศร้าขอเน้นไปที่เบิ้ลเจ็ดเจ็ดละกันจ้ะ สำหรับแนวทางฮั่งเส็งของเฮาวันที่หนึ่งมือมือนี้แนวทางคือตามนี่เลยจะมักตัวใดชอบตัวใดมือนี้ฝากไปพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบ คอยตามเนาะจ้ะเบิ่งออกอยู่เนาะอาจสิ ลายหูลายตานิดหนึ่งเนาะก็สิบ่ปานใดดอกเนาะเพราะว่า รู้สึกว่า สีปากกาสัตว์อยู่เนาะจ้ะอ่ามื้อนี้เป็นวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดเนาะจ้ะเดือนใหม่มื้อนี้โอ้โหค่อนข้างเงียบเนาะเพราะว่าแนวทางรัฐบาลไทยของเฮาออกเนาะจ้ะรัฐบาลไทยแอดจอยลงให้สองสูตรจ้ะส่วนสูตรแรกนี่คือลงให้ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ดจะถ้ามักถ้าชอบสาสนใจเนาะจ้ะถ้าสนใจก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยจ้าเผื่อมีตัวมักตัวชอบตัวที่ตรงใจกันกะจังคอยตามเนาะจ้ะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเฮาจ้ะส่วนอีกสูตรก็คือเจอกันวันที่หนึ่งตอนเช้าๆจ้ะรัฐบาลไทยสายด่วนหกคู่เด่นจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านโชคดีเฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกคนจ้ามื้อนี้วันที่หนึ่งจ้าขอให้โชคโชคมันมันกันทุกคนทุกท่านจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าสวัสดีจ้า